สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับ คอลัมน์ที่เขียนลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบา วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่า ระหว่างจุรินทร์กับอภิสิทธิ์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณหาดแหลมเจริญจังหวัดระยองเนี่ย นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลาง สาธิตได้นำทีมเปิดตัวผู้สมัครสสภาคตะวันออกเพื่อเดินหน้านโยบายส่งเสริมศักยภาพ จังหวัดภาคตะวันออกภายใต้แนวคิดที่ว่าคิดนำทำจริงที่สอดคล้องกับการเป็นส่วนหนึ่งของ อี อี ซี สาธิตปราศัยตอนหนึ่งบอกว่าผมอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีพรรคเกิดใหม่และพรรคที่ยุบไปอาจจะมีบางพรรคที่ยังอยู่ แต่จะมีพรรคการเมืองไหนบ้างล่ะครับที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เป็นพรรคการเมืองที่เป็นระบบสถาบันการเมือง ไม่มีใครจะมาชี้มือสั่งการได้นะครับแต่เป็นพรรคที่รวบรวมสิ่งที่ประชาชนคิด แล้วกลั่นออกมา แต่บางครั้งมันถึงจุดสูงสุด และลงไปสู่จุดต่ำสุดผมก็ยังมั่นใจว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนที่มีบุคลากรที่มีความสามารถ ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่เคยมีนายกรัฐมนตรีสามคนในพรรคเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ ความเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีใครสั่งการได้นี่แหละครับ ผมยังมั่นใจกับพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าสถานการณ์วันนี้จะมีการแข่งขันอย่างรุนแรงผมก็ยังมั่นใจว่าพรรคการเมืองที่ต้องอยู่คู่กับประเทศไทยไม่ว่าจะตกต่ำที่สุดหรือว่าขึ้นมาสูงสุดต้องเป็นพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ เรามีตัวแทนสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์สุจริตที่อยู่กับพรรคนี้ หลักฐานประจักษ์ก็คือท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา เป็นที่ยอมรับของคนทั่วประเทศนะครับเรามีสุภาพบุรุษที่พูดคำไหนคำนั้นอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดังนั้นเพื่อให้มีความชัดเจนกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศและชาวระยองว่าคนที่ชื่อสาธิตปิตุเตชะ คนระยองเลือกมาเป็นผู้แทนห้าสมัยแล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสาธิตคนนี้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วนะครับว่าจะยังสังกัดกับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผมจะนำทีมภาคตะวันออกและภาคกลางทำให้พรรคประชาธิปัตย์กลับมายิ่งใหญ่ในอนาคตให้ได้ โดยเฉพาะภาคตะวันออกต้องพิเศษครับ แล้วก็ต้องยิ่งใหญ่ภายใต้สาธิตและทีมงานนี่แหละครับ สาธิตกล่าวปราศัยอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสาธิตก็ให้สัมภาษณ์ หลังการประกาศว่าจะอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป โดยบอกว่าหากทิ้งพรรค ไปในวันที่สถานการณ์ไม่ดีแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราทิ้งเพื่อนนะครับ วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากในภาวะที่มีเพื่อนหลายพรรคเข้ามาพูดคุยแต่สุดท้ายก็ต้องยืนหยัดรักษาอุดมการณ์เอาไว้ วันนี้ประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนกับสมัยก่อน เราจึงจะต้องเป็นทีมนำในการสร้างศรัทธาให้กลับมาและการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะครับโดยในภาคตะวันออกเนี่ยผมก็จะเป็นแกนนำขอให้ชาวภาคตะวันออกไว้ใจพวกเราเข้าไปทำงานนะครับ พรรคมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ผู้นำพรรคเนี่ยจะต้องไปพูดคุยกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้กลับมาช่วยพรรคประชาธิปัตย์หาเสียง นี่เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับและต่อมาเนี่ยสื่อมวลชนก็นำประเด็นเรื่องของการต้องไปคุยกับนายอภิสิทธิ์ให้กลับมาช่วยพรรคประชาธิปัตย์หาเสียงเนี่ยแหละครับ เอาประเด็นนี้ไปถามนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏว่าจุรินทร์เลือกที่จะไม่ตอบคำถามนี้ จิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าประการที่หนึ่งผมเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยที่จุรินทร์เนี่ยยังไม่ตอบคำถามนี้เพราะว่าคนที่จะต้องทำให้เรื่องนี้กระจ่างที่สุดก็คือนายสาธิตผู้เสนอนั่นแหละครับว่าคิดอะไรไว้บ้างในข้อเสนอแบบนี้ ประการที่สองครับแน่นอนนะครับว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ตลอดจนประชาชนผู้สนับสนุนจำนวนไม่น้อยเนี่ย ยังคงศรัทธาและก็รอคอยการกลับมาของนายอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นนักประชาธิปไตย มีความรอบรู้และมีความเป็นผู้นำนายสาธิตเองก็เลือกใช้คำที่ชัดเจนนะครับว่าอยากจะให้ผู้นำพรรคเนี่ยเจรจากับนายอภิสิทธิ์ให้กลับมาช่วยพรรคหาเสียง ประการที่สามครับ พอเกิดประเด็นแบบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติในพื้นที่สื่อและในวงกาแฟยามเช้าก็คือว่า ระหว่างจุรินทร์กับอภิสิทธิ์เนี่ย ใครเจ๋งกว่ากัน ประการที่สี่ โชคดีนะครับโชคดีที่นายจุรินทร์เนี่ยไม่ต่อเรื่องด้วยการตอบคำถามดังกล่าว จนทำให้เรื่องนี้ไม่มีเชื้อให้วิพากษ์วิจารณ์กันต่อ แต่ผมก็เชื่อแหละครับว่าถ้าเกิดสื่อมวลชนได้พบกับนายอภิสิทธิ์ที่ตรงไหนก็ตามเนี่ยนายอภิสิทธิ์จะต้องถูกตั้งคำถามนี้และเชื่อว่านายอภิสิทธิ์ก็จะตอบแต่น้อย เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นายอภิสิทธิ์มีความระมัดระวังมากเรื่องการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองที่จะไม่สร้างผลกระทบกับพรรคและหัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน ประการที่ห้าครับ คนในพรรคประชาธิปัตย์ จะต้องหันหน้าเข้าหากัน และก็หาบทสรุปที่เร็วที่สุดก็คือจะจัดทัพและก็ระดมขุนศึกไปสู้สนามรบในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไรซึ่งดีที่สุดหากหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันจะเป็นผู้เปิดทางนะครับ ประการที่หกครับผมอยากจะนำทุกท่านเนี่ยย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ในหลายๆสื่อของมาดามเดีย วทันยาบุญนาคที่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์และเธอก็เลือกมาสังกัดพรรคนี้ มันจะมี keyword และก็คำตอบสำหรับคนในพรรคและผู้บริหารพรรคอยู่ในนั้นแหละครับ ประการที่เจ็ดครับมาดามเดียเนี่ยตอบกับไทยรัฐทีวี บอกว่าที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าศรัทธาในความเป็นสถาบันการเมืองของประชาธิปัตย์ที่มีความชัดเจนเรื่องของประชาธิปไตยและก็อยู่กับคนไทยมาแล้วถึงเจ็ดสิบหกปีด้วยกัน ไม่มีเจ้าของพรรคไม่มีการผูกขาดทางอำนาจ สำคัญที่สุดคือสสสมาชิกพรรคมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกันในการแสดงความคิดเห็นก่อนที่จะมีท่าทีหรือว่ามติของพรรคออกมา จะต้องมีการพูดคุยหารือกันภายในพรรคก่อน ส่วนคำถามว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นในพลังประชารัฐหรือ วทันยาตอบว่าพรรคพลังประชารัฐก็มีการประชุมพรรค แต่ความเป็นอิสระในการทำงานนั้นมีวัฒนธรรมของพรรคอยู่ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ มติของพรรค ความอิสระในการตัดสินใจ จะมีความชัดเจนมากกว่า ประการที่แปดครับ เธอยังให้สัมภาษณ์ The Momentum นะครับซึ่งถามเธอว่าตอนแถลงข่าวเรื่องการลาออกเนี่ยเหตุผลสำคัญข้อหนึ่งของคุณก็คือการหมดความอดทนกับเกมการเมือง มันคืออะไร มาดามเดียตอบเรื่องนี้นะครับ ว่า เราขอยกคำพูดของคุณชวนหลีกภัยที่เคยกล่าวว่าอย่าหมดหวังกับรัฐสภาเพราะเกมการเมือง คือตัวเราเองยังคงศรัทธาในกลไกของระบบรัฐสภาอยู่ว่าสามารถขับเคลื่อนทิศทางของประเทศและเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนต่อไปได้ พอออกจากพรรคพลังประชารัฐสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องตัดสินใจว่าหลังจากนี้จะใช้หลักการหรือว่าแกนอะไรในการเลือกสังกัดพรรคการเมือง ซึ่งคำตอบของเราก็คือความเป็นประชาธิปไตยภายในพรรค เพราะว่าพรรคการเมืองก็เป็นสถาบันหลักของระบอบการเมืองในประชาธิปไตยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะต้องเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในพรรคการเมือง ต้องมีความเท่าเทียมต้องเปิดกว้าง ต้องให้โอกาสและก็ให้อิสระกับสมาชิกพรรคเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำงานเพื่อสังคมเพื่อประชาชนในท้ายที่สุด เราก็ตัดสินใจเลือกพรรคประชาธิปัตย์ จำได้ว่าในวันประกาศเปิดตัวเนี่ย เป็นการประกาศเปิดตัวเข้าร่วมกับพรรคซึ่งก็มีพี่ๆสื่อมวลชน บอกว่าที่นี่ซัดกันแรงเลยนะในห้องประชุมไม่มีไว้หน้ากันเลยนะ เรามองว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลย หากจะมีการวิจารณ์กันต่อหน้าแล้วก็ด้วยข้อเท็จจริงในการทำงาน เรามองว่ามันเป็นการให้ข้อแนะนำแล้วก็ข้อปรับปรุงเพื่อนำข้อมูลไปพัฒนาการทำงานต่อได้ พอนักข่าวถามมาก่อนหน้านี้ คุณมีมุมมองต่อพรรคประชาธิปัตย์ยังไง มาดามเดียตอบว่าอย่างนี้ครับ ตอบว่าต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจะเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้สสในกรุงเทพเลย หลังจากนั้น หัวหน้าพรรคอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ลาออก แล้วก็มีสสอีกหลายท่านลาออกเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากมองในแง่มุมของความเป็นองค์กรเนี่ยอาจจะพูดได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังอยู่ในช่วงการปรับโครงสร้าง อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนเลือดใหม่ มีคำถามเกิดมาว่า พรรคประชาธิปัตย์จะรอดไหมในอนาคต สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกและทำให้เห็นต่างจากคำถามนี้ก็คือว่าถ้าหากย้อนกลับไปดูประวัติของพรรคประชาธิปัตย์ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบหก ปี มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา มีขึ้นมีลง แต่ยังคงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับเราเรื่องนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้สมาชิกจะเปลี่ยนขนาดไหน แต่ความเป็นประชาธิปัตย์ยังคงอยู่ตลอด มีหลักการของตัวเอง ไม่ยึดโยง ไม่ยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่งแต่อย่างใด ประการที่เก้าครับ ดังนั้นเส้นใต้บรรทัดที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะต้องหาให้เจอ และก็ขีดเส้นใต้ คือความเป็นพรรคประชาธิปัตย์นั้น แข็งแรง อดทน คงทนต่อกาลเวลาผ่านวิกฤตในแต่ละช่วงเวลามาได้อย่างไร โฟกัสให้มากที่มาดามเดียที่อ้างถึงคำพูดของนายชวนหลีกภัยนะครับ ที่บอกว่าอย่าหมดหวังกับรัฐสภา เพราะว่าเกมการเมือง นั่นแปลว่าอย่าหมดหวังกับประชาธิปัตย์เพราะตัวคนและเกมที่สร้างขึ้นมา คนมาแล้วก็ไปครับ ไปแล้วก็มาได้ แต่อะไรที่ความเป็นพรรคประชาธิปัตย์สถาบันการเมืองมีอยู่ และคงอยู่เสมอมา เจ็ดสิบ กว่าปี จงเอามาเพิ่มความทันสมัยเข้าไป ประการที่สิบครับ ผมอยากจะบอกกับคุณจุรินทร์นะครับ ว่าคุณโชคดีที่สุดที่เป็นหัวหน้าองค์กรที่มีทรัพยากรบุคคลมากเหลือเกิน ทั้งเก่าและใหม่ มันอยู่ที่ผู้นำอย่างคุณนั่นแหละ จะบริหารทรัพยากรเหล่านั้นให้เกิดมูลค่าแก่ประเทศชาติ แก่ประชาชนและพรรคของคุณได้ยังไง ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะพรรคคู่แข่งที่ใช้ฐานคะแนนเดียวกัน อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังต้องเที่ยวหาตัวคนจากพรรคอื่นๆกันให้ควักเลย ให้พรรคสำคัญกว่าพวกให้เหลือแค่พวกเดียวคือพวกประชาธิปัตย์ งัดบุคลากรที่มีมาตั้งทีมที่แข็งแกร่ง โดยไม่ต้องติดค้างคาใจว่านั่นเป็นพวกใคร พวกจุรินทร์หรือว่าพวกอภิสิทธิ์ซึ่งหลอกหลอนกันมาตลอด คนไหลออกแค่หยิบมือนะครับ ถูกขยี้ทุกวันว่าประชาธิปัตย์เลือดไหลแล้ว ไอ้ที่มีอยู่เหลืออยู่ แล้วก็เพิ่มเข้ามาตลอดเนี่ยเป็นเลือดที่ยังไม่ถูกบริหารจัดการ ไปสู้กับ ไอ โอ เรื่องของเลือดไหลออก เรื่องของพรรคอ่อนแอ เรื่องของผู้นำขาดมนุษยสัมพันธ์ จนกลายเป็นพรรคที่คนเนี่ยกังวลใจและไม่กล้าที่จะศรัทธา ลุกมาปลุกศรัทธาสร้างความมั่นใจให้ได้นะครับ ใช้ข้อได้เปรียบเรื่องของบุคลากรที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนี่แหละเป็นธงนำ ถ้าเกิดจุรินทร์ระดมยอดฝีมือในพรรคมานำประชาธิปัตย์ออกศึกได้ ซึ่งนั่นรวมถึงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยเนี่ยนะครับ จุรินทร์ก็นำประเทศไทยได้ครับ